ถึงแล้วของใครไม่รู้ว้าย
ไปไหน แน่
ขอโทษค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ช่องของกุ๊กกิ๊กอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะกิ๊กก็มาทำบุญที่นี่เลยศาลหลักเมือง วันนี้ตั้งใจจะไปไหว้9วัดเลยนะคะ จะบอกว่าจริงๆกิ๊กอยู่แถวนี้นะ แต่ว่ากิ๊กอะไม่เคยมาไหว้แบบ9วัดเลย คือมูเต็มสูบมากๆ พี่ๆหลายคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมอดูหลายๆคนนะคะ เขาก็แนะนำว่า1ปีเนี่ยควรที่จะมาไหว้ศาลหลักเมืองแล้วก็วัดแถวๆนี้นะคะกิ๊กก็ตั้งใจแล้วว่าจะไหว้ทั้งหมด9วัดเลย เขาไปไหว้กันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกของการไหว้ศาลหลักเมืองนะคะ จะบอกว่าเป็นที่ที่คนกรุงเทพเนี่ยควรมาปีละครั้งเลย หรือว่าใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ถ้ามากรุงเทพนะคะที่แนะนำว่าให้มาไหว้ศาลหลักเมืองนะคะ เพื่อเอาฤกษ์เอาชัยขอให้ความสำเร็จจงอยู่กับเรานะคะนี่ค่ะคือขั้นตอนการไหว้นะคะ ของศาลหลักเมืองมีทั้งหมด5จุดที่เราจะต้องไปไหว้นะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เราเนี่ยไปเอาฤกษ์เอาชัยที่ศาลหลักเมืองมาแล้วนะคะ วัดแรกที่เราจะมาก็คือวัดพระแก้วค่ะ แต่ว่าจะบอกว่าตอนนี้นะคะ ต้องเตรียมตัวรายการมาลงฝั่งนี้นะคะ แล้วก็มีจุดคัดกรองถึงจะสามารถเข้าวัดพระแก้วได้นะคะ ไปกันเลย
ไป อุ้ยอุ้ย
ทำอะไร
มันต้องมีอ่ะ
ทำไมไม่บอกอะบอกให้ลงมาเลยอะ มีคนจำได้ด้วย แค่เห็นแค่ตาก็จำเราได้
จำได้ว่า
เราเหมือนอ้ำไม่ใช่ บอกว่าน้องคนที่แสดงเป็นตัวร้ายใช่ไหม
โอ้ อ่ะมาเร็ว
เขาจำได้ สวยมาก มากี่ทีก็คือประทับใจมาก สวยมาก เดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าพระอุโบสถข้างในไม่รู้ว่าเขาจะให้เข้าไปถ่ายหรือเปล่า พระแก้วมรกตอยู่ข้างในนะคะ เขางดถ่ายรูปครั้งหนึ่งควรมาไหว้นะคะ กำลังจะไปวัดโพเพราะว่าเดินกันไม่ไหวแล้ว ไปตุกๆ5คน40 บาท นั่งได้หรือเปล่า
นั่งได้
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงวัดที่2แล้วค่ะ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนะคะ หรือว่าวัดโพนั่นเอง
เรามานวดแหละ
ใช่
อ๋อ
เราก็จะมากราบสักการะพระนอนแล้วก็ไหว้ในโบสถ์นะคะ วัดนี้นะคะสายมูต่างๆนะคะ ก็บอกว่ามาขอเรื่องสุขภาพเนาะวัดนี้
ก็มานวดไงก็ได้สุขภาพที่ดี
ใช่แล้วก็มีเลี้ยงนวดด้วยแล้วเดี๋ยวเราจะไปนวดไหว้ เป็นวัดหลวงอีกหนึ่งวัดนะคะที่เป็นวัดเก่าแก่มากๆมีวัดแจ้งวัดโพเนาะแต่วัดแจ้งอยู่ทางฝั่งนู้นวันนี้เราก็จะไปเหมือนกัน
แจ้งว่า
แจ้งความจับ
ไหนฤาษีดัดตน เนี่ยเหรออ๋อไม่ใช่ ดัดตนไหมไหนฤาษีดัดตนนี้เงี้ยงขวดเลย
นี่ฤาษีดัดตนนะคะของวัดโพนะคะ นี่นะคะคือผังการไหว้นะคะมีประจำวันด้วยเนาะประจำวันเกิด ผมต้องรอนี่กำลังจะไปทานข้าวนะคะเพราะว่าหิวมากตั้งแต่เช้าเราจะไปกินออนลอกยน ปกติมาคือคนเยอะมากอะ ก่อนจะกินทุกครั้งนะคะเราต้องทำพิธีก่อนก็คือถ่ายรูปนั่นเอง มาออนล็อกอยู่ทั้งทีนะแล้วแบบคนน้อยด้วยปกติคือเข้าแถวเลยนะทุกคนจะบอกว่า
ว่า
ไหว้พระเก้าวัดเนี่ยทุกคนรู้หรือเปล่าว่าในกรุงเทพเนี่ยควรไหว้วัดอะไรบ้างดูคลิปนี้ไว้เป็นวิทยาทาน <laughs> วิทยาทานดูไว้เป็นแบบว่าตัวอย่างเดี๋ยวเราจะขึ้นชื่อวัดไว้ข้างล่างนะคะเพื่อที่จะให้ทุกคนรู้ข้างล่าง
ด้านไหน
ตรงนี้ค่ะ ว่าเราจะไปวัดไหนกันบ้างนะคะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่วัดสุทัศน์เทพวรารามแล้วนะคะหรือที่เรารู้จักกันว่าวัดสุทัศน์นั่นเองเป็นวัดที่3แล้วครับผมโอเคไปไหว้พระกันค่ะ ที่เรามาถึงนี้ก็เป็นวัดหลวงอีกหนึ่งวัดนะคะเป็นวัดประจำของรัชกาลที่8นั่นเอง ครับ ถามก่อน
ไปถอดข้างบนสิ เขาให้ถอดข้างบนเอ้าเขาให้ถอดข้างบนมีชั้นวางรองเท้าโอ้ โอ้ แต่นี้ดูขั้นบันไดสิ
คนใดสูงมาก ถึงแล้วเสาชิงช้า เย้ ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดสะเกตแล้วนะคะ หรือว่าวัดภูเขาทอง ไปค่ะ ไปไหว้พระกัน 14 พระอุโบสถนะคะ จริงๆอ่ะเราควรเดินขึ้นไปข้างบนนะ แต่พอดีวันนี้เรามีภารกิจถึง 9 วัด เราอาจจะไม่ทันการ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันหลังค่อยมาเดินขึ้นไปข้างบน นี่ก็คือนะคะ ทางขึ้นพระบรมบรรพตนะคะ หรือภูเขาทองในชั้นบนนะคะ แต่น่าจะใช้เวลาประมาณ 30 นาทีได้ขึ้นลง แล้วเราแบบไม่มีเวลาแล้วจริงๆ เราก็เลยมาตามเก็บ
เก็บอะไร
พระอุโบสถนะคะ ของแต่ละวัดนะคะ
ภาษาไทยไม่แข็งแรงอ่ะ
เอาเป็นลูกครึ่งเฉยดูดิวัดสะเกตเมื่อก่อนพายเรือเลยเด้อ
พายเรือพอน้ำท่วมหรอ
สมัยก่อนกรุงเทพน้ำท่วมใช่ปะ ไม่มั่นใจเหมือนกันที่เราไปเนี่ยคือวัดดังและวัดเก่าแก่ของกรุงเทพมหานครนะคะ ใครที่อยู่ต่างจังหวัด
อมร
หรือว่าใครที่อยู่กรุงเทพก็แล้วแต่ก็ควรที่จะมา
กรุงเทพทำไมนะ
ชื่อใช่ไหมชื่อเต็ม
ชื่อเต็มกรุงเทพ
กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์มหินทรมหานิโห
โอ้ย
หกนครราชธานีบุรีลุกลงราชนิเวศมหาสถานอมรพิมานวตา
พอ พอเหอะ
สนามนั้นยังนี่อัมสิทธิ์ชื่อยาว
ปูผุดแล้วโผล่มาถึงตรงนี้เลย
แต่ชื่อยาวจริงๆนะ เป็นจังหวัดที่ชื่อยาวที่สุด แดดแบบ ร้อนเลย แบบรู้สึก หิมะจะตก
หิมะตกจนเหงื่อสาดเลย
ตอนนี้ก็เราก็อยู่วัดที่ 5 แล้วนะคะ วัดบวรนิเวศวรวิหาร จะบอกว่าอยู่ใกล้บ้านกิ๊กมาก แต่ว่าไม่ค่อยเข้ามาไหว้เลย โอเคค่ะ เราไปเข้าโบสถ์กันก่อน
เป็นคนไม่ค่อยเข้าวัดเข้าวา
ไม่ใช่ เราอยู่แถวนี้ก็จริงแต่เราอะชอบออกไปนอกลู่นอกทาง
ออกนอกลูกนอกทาง
อยู่วัดที่ 6 นะคะ วัด
ชนะสงคราม
อ๋อภาวชนะสงครามวรมหาวิหารนะคะ อยู่เส้นบางลำพูนั่นเอง เราก็ยังจะแบบวนลูปอยู่แถวนี้นะคะ
อ่ะวันที่เท่าไหร่งงละ
แค่วัดโพ วัดสุทัศน์ วัดสะเกต วัดบวรวัดบวรวัดที่อะไร
วันที่ 6
โอ้ถามวัดที่อะไรตอนนี้
7
6 แล้วแบบเกี่ยวกับแบบพวกทหารตำรวจอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบส่วนมากก็จะมาขอเรื่องเอาชัยขอให้แบบว่าชนะสงครามอะไรอย่างงี้มันก็แบบคือทริคการไหว้ที่ดูคนอื่นเขามาเหมือนกัน
พูดอะไรไม่รู้เรื่องไป
ถึงแล้วนะคะวัดที่7นะคะวัดระฆังโฆสิตารามนะคะมาไม่ยากเลยมาทางเรือก็ได้ทางรถก็ได้คือใกล้มากๆมาลงท่าน้ำศิริราชเฮ้ยแต่ถ้ามาทางท่าพระจันทร์หรือท่าช้างเนี่ยมันสามารถลงหน้าวัดได้เลย วัดนี้นะคะก็เหมือนแบบมาขอเรื่องชื่อเสียงเงินทองเกี่ยวกับระฆังอะไรอย่างนี้ก็แบบยิ่งดังยิ่งดังอะไรอย่างนี้เฮ้ยสายมูมันต้องรู้สิ โอเคเราไปในโบสถ์กันดีกว่าค่ะ
วัดระฆังเขามาแล้วเขาต้องทำยังไงให้มันเสียงดังโป้งเสียงดังวะ
อย่าเดี๋ยวฉี่รถที่นอน
อ๋อ ตบหัวฉี่รถที่นอน
มาถึงวัดระฆังหลังจากที่เราไหว้เสร็จแล้วเราไม่ลั่นระฆังนี่มันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมทุกคนมาลั่นระฆังกันดีกว่า เอาให้ครบเอาให้ครบ โอเคครบแล้วไปวัดต่อไปกันดีกว่า
ฮะ หลบแดดตู้ไฟ จับดูดิ จับดู
จะถีบเหรอ
จับดูว่าไฟแรงเปล่า
ถ้าไฟดูดแล้วจะถีบไหม
ฉีบ
ตอนนี้เราก็ถึงวัดที่
9
8แล้วนะคะวัดอรุณชื่อจะยาวนิดนึงเดี๋ยวเราไปขึ้นให้
เอา 8 อรุณอะไร วัดอรุณอะไร
ราชวรารามราชวรมหาวิหารนี่น่าจะใช่ถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยด้วยเราเป็นนักท่องเที่ยวแบบเต็มตัววันนี้
เออ เป็นทัวริสต์มาก
ถ้าจำไม่ผิดจริงๆอ่ะเราตั้งใจจะมา9วัดตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดเนาะวัดหลวงต่างๆก็ปิดก็เลยแบบยึกยักยึกยักไม่ได้มาสักทีรอบนี้ก็ได้มาสมใจแล้ว สมใจมากแดดเนี่ยสมใจ สมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนี่รัชกาลที่1ป่ะ
สองป่ะ
นี่รัชกาลที่2
โอ้ย
ที่นี่ก็เป็น แท่นบรรทมนะคะ แล้วก็มีพระบรมสารีริกธาตุด้วยก็มาขอพรความสุขความเจริญจากที่นี่เนาะ มาไม่ยากเหมือนกันนะเพราะว่ามันอยู่แถบๆเดียวกันกับวัดระฆังนั่งเรือก็ได้ขับรถก็ได้นะคะ
เราไปวัดสุดท้ายกันดีกว่า
โอเควัดสุดท้ายวัดอะไรไปดู ในที่สุดเราก็มาถึงวัดที่9แล้วนะคะ นี่วัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหารนะคะเป็นวัดที่มีเหมือนประติมากรรมแบบไทยผสมจีนนะคะกิ๊กก็เคยมาเป็นครั้งแรกนะการไหว้ก็ขอขมาแก้ชงต่างๆนะคะแล้วก็ขอพรเกี่ยวกับครอบครัวอย่างนี้นะคะเราเข้าไปไหว้ในโบสถ์กันเลยดีกว่าค่ะ ที่นี่นะคะก็เป็นวัดหลวงอีกวัดหนึ่งนะคะ ที่กิ๊กได้มากราบนะคะ แล้วก็เป็นที่ที่9แล้วที่ไม่เคยเลย ตั้งแต่เกิดมานะคะ ยังไม่เคยไหว้แถวพระนครทั้งๆที่แบบกิ๊กอยู่แถวนี้ แต่กิ๊กไม่เคยแบบมาไหว้แล้วมามูถึง9วัดนะคะ ก็วันนี้ก็ดีใจนะคะ แล้วก็อยากจะอนุโมทนาสาธุกับบุญในวันนี้ด้วยนะคะกัลยาณมิตรทุกคนหรือว่าทุกๆคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะ ขอให้เป็นวิทยาทานนะคะ ในการมาท่องเที่ยวกรุงเทพมหานครนะคะ แล้วก็มากราบไหว้พระนะคะ ทั้ง 9 วัดในวันนี้ที่กิ๊กเอามาแนะนำทุกคนนะคะ โอเคค่ะ จะไปไหนทำอะไรฝากติดตามด้วย